พระราชบัญญัติ อิสลามหรือพรบอิสลามปี 2524 ออกในสมัย พลเอกเปรมติณสูลานนท์เป็นนายกรัฐมนตรีครับ ได้รับความ เห็นชอบ และมีมติจากรัฐสภาหลังจากพรบนี้ออกก็มีข้อ กำหนดว่าให้แต่งตั้งคณะกรรมการคณะหนึ่ง เพื่อ ไปประกอบพิธีฮัจญ์คือข้าราชการชั้นผู้ใหญ่กระทรวงทบวงกรมต่างๆ ไปบริการให้ชาวไทยมุสลิมไปประกอบพิธีฮัจญ์ที่กรุงเมกกะ ประเทศซาอุดิอาระเบีย ให้ได้รับความสะดวกสบาย ทั้ง ก่อนไป ช่วงที่เดินทางไปและ ปฏิบัติภารกิจอยู่ที่ ประเทศซาอุดิอาระเบีย ซึ่งใช้เวลาประมาณ1 เดือนครับ โดยคณะกรรมการ ผู้เป็น ประธานกรรมการ ประกอบพิธีฮัจญ์ในช่วงปี 2524 คือ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ และรองประธาน กรรมการกิจการฮัจญ์ คือปลัดกระทรวง ศึกษาธิการและเลขาธิการ ซึ่งเป็นผู้ประสานงานก็คือ อธิบดีกรมการศาสนาครับ และ คณะกรรมการอื่นที่อยู่ตามกระทรวงข้าราชการชั้นใหญ่ตามกระทรวงทุกกระทรวง คือไปประกอบที่ฮัจญ์ที่ ประเทศซาอุดิอาระเบียประมาณ1 เดือนนี้คือใช้งบประมาณหลวงครับงบประมาณหลวง ประมาณปีละ100 ล้านครับ หรือบางปีก็ไม่ถึงโดยประมาณครับอย่างปี 2565 งบประมาณที่ทราบมา จากเอกสาร ได้งบประมาณ 46.5 ล้านโดยงบประมาณภาษีของประชาชน และข้าราชการ ประจำที่ไป บริการ คณะกรรมการกลางอิสลามคณะ อิสลามที่ไปประกอบพิธีฮัจญ์ ก็ เป็นข้าราชการที่ ปฏิบัติอยู่ตามกระทรวงกรมต่างๆใช้เวลา1 เดือนก็ ทำให้เสียโอกาสได้เพราะว่าข้าราชการประจำนี้ไม่สมควรที่จะ ไปทำหน้าที่ ให้องค์กรเอกชนหรืออะไรไปปฏิบัติซึ่งไม่ใช่ส่วนของรัฐทางราชการครับเป็นข้อคิดครับ เพราะว่าก็เราจึงคิดว่าสิ่งนี้ไม่มีความเป็นธรรม และข้าราชการที่ไป เป็นคณะกรรมการนี้ ก็ยังมีบทลงโทษด้วยนะครับบทลงโทษถ้าไม่ปฏิบัติตามพรบนี้ จะมีบทลงโทษจำขัง5 ปี ปรับ 100,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับครับ ก็เป็นการบทลงโทษที่รุนแรงและก็ ไม่เป็นธรรม ก็พวกเราจึง อยากจะเสนอให้ยกเลิกพรบฉบับปี 2524 นี้เสีย